สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องตาและการมองเห็นนะคะ ตาเป็นอวัยวะสำคัญของมนุษย์ค่ะ ที่ทำให้มนุษย์มองสิ่งของในรอบตัวเราได้ ถ้าเกิดเราไม่มีตาเราจะมองไม่เห็นสีแสง และสิ่งของต่างๆค่ะ การมองเห็นเกิดจากการที่แสงไปกระทบกับ สิ่งของนะคะทำให้สะท้อนเข้าในดวงตาค่ะ แล้วส่งต่อให้สมองแปลเป็นรูปค่ะ
ตาของเรานะคะ ตาของเรามีหลายส่วนที่ทำงานร่วมกัน เช่น กระจกตาเป็นส่วนใสด้านหน้า ให้แสงผ่านเข้า ม่านตาควบคุมปริมาณแสงคล้ายกล้องถ่ายรูปนะคะ รูม่านตาคือช่วยตรงกลางม่านตาให้แสงผ่านเข้ามา เลนตานะคะ รวมแสงให้ภาพคมชัด จอประสาทตานะคะ เป็นจอรับภาพด้านในตาเปรียบเสมือนจอทีวี ในจอประสาทตานะคะ ยังมีโฟเวียนะคะ ด้วยเป็นจุดที่มองเห็นชัดที่สุด เพราะมีเซลล์แสงจำนวนมากอยู่ตรงนั้นค่ะ
การมองเห็นและจุดบอดนะครับ เมื่อแสงจากสิ่งที่เรามองเห็นกระทบเข้าสู่ดวงตานะครับ จะไปกระทบที่ จอ กระจกตานะครับ และจะผ่านไปที่รูม่านตา จากรูม่านตาก็จะไปที่ เลนตานะครับ จากเลนตาก็จะไปที่ประสาทตาครับ แล้วประสาทตาก็จะส่งไปที่สมองทำให้สมองนั้นประมวลผลและ ทำให้เรารับรู้ภาพครับ จุดบอดนะครับ มันจะเป็น ตรงส่วนนี้ครับ มันจะเป็น ส่วนที่ไม่มีเซลล์รับแสงครับทำให้เราไม่สามารถมองเห็นภาพได้ครับ
เซลล์รับแสงนะครับ แบบแท่งและแบบกรวยนะครับ ที่จอประสาทตาของเรามีเซลล์รับแสงสองแบบ ที่สำคัญคือเซลล์ลูกแท่งนะครับ ช่วยให้มองเห็นในที่มืดหรือแสงน้อย แต่มองเห็นแค่ขาวดำนะครับ เซลล์ลูกกรวยนะครับ ช่วยให้มองเห็น สีมี3ชนิดนะครับสำหรับแยกสีแดงเขียวและน้ำเงินนะครับ เซลล์ลูกกรวย อยู่มากในโฟเวียนะครับ ทำให้ตรง นั้นมองเห็นชัดและเห็นสีได้ครับ
ต่อมานะครับ จะเป็นการปรับภาพของตา โดยตาเรานะครับ จะสามารถปรับภาพเองได้อัตโนมัติ โดยที่ถ้าเรามองในภาพในระยะใกล้ ดวงตาของเราจะปรับเลนตาให้เป็นแบบเว้ามากขึ้น แต่ถ้ามองภาพระยะไกล ดวงตาของเราจะปรับเลนตาให้แบนมากขึ้น และนอกจากนี้ยังมีคนที่มีปัญหาด้านดวงตา 3 แบบนะครับ คือ 1. คนสายตาสั้น 2. สายตายาว 3. สายตาเอียง โดยกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ จะมีการตัดแว่นเพื่อแก้ปัญหาทำให้กลับมามองเห็นได้ปกตินะครับ โดยคนสายตาสั้นจะตัดแว่นเป็นเลนเว้า สายตายาวจะตัดแว่นเป็นเลนนูน สายตาเอียงจะตัดแว่นเป็นเลนพิเศษ โดยที่ต้องวัดค่าสายตามาก่อน ต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงองค์ประกอบในรูปภาพนี้กันนะครับ โดยองค์ประกอบแรกนะครับ จะมีโครงหน้านะครับ แล้วก็เราจะมีแยกออกมาเป็นองค์ประกอบภายในดวงตา แล้วระบุว่าตรงนี้คืออะไรตรงนั้นคืออะไร ตรงนี้จะเป็นยีน DNA ที่เซลล์ทุกเซลล์ต้องมี และตรงนี้จะเป็น วิวต่างๆ ที่ดวงตาเราสามารถมองเห็นได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนไร่ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพดวงดาวดาราศาสตร์นะครับ
กลุ่มดวงตาและการมองเห็น ขอขอบคุณครับ